ทำเป็นถอดเสื้อเขาเรียกผู้ชาย
ขุดเผือกเสร็จแล้วนะคะ
ให้ไปช่วยกอง
ตอนนี้เรากำลังกองเผือกกันค่ะ
มันไม่ขึ้นได้อ่ะ
บางคนก็คัดอยู่นะคะ ฝนก็กำลังตกเลยค่ะ ไม่น่าตกเลย
เอาอีกชิ้นหนึ่งทักมาแต่หนูตอบเดี๋ยวหนูรอทำงานก่อน
กำลังเอาเผือกขึ้นบนถนนกองบนถนนนะคะ รอรถ วินมา ถ้ารถวินมาก็เอาเผือกขึ้นรถไปตลาดได้เลยค่ะ วันนี้เราขุดอยู่ที่ สี่ตันกว่านะคะ ประมาณสี่ตันห้าสี่ตันหกต้องรอนับก่อนค่ะ อืม
ผู้ชายทุกคนขึ้นเพื่อนไปกองเพื่อนกันหมดเลย
ใจเย็นไปเรื่อยๆเรื่อย
แป๊บแป๊บแป๊บคนเดียวแป๊
อืม
ไม่ต้องถ่าย
อยากถ่ายอ่ะ อยากถ่าย
ไอ้อย่างนี้พอไม่ได้ถูแล้ว ใหญ่เนี่ยมาไวขนาดนี้
กำลังกองเผือกบนถนนอยู่นะคะ รอรถมา
เอาใหญ่ โบ เอาโบ เอาดูเอาเอาดูเอาใหญ่ อะไรไม่รู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใหญ่มาทัน
ดูตัวหนังสือด้วยเนาะจะได้ไม่ต้องแก้
จานจะมาอยู่นี่เฮ้ยอยู่นั่นเลยดีแล้วจัดการเอง เจ้าท่าไป
พี่แบงค์จะอยู่ข้างบน
คนรู้สายอยู่ข้างบนเลย โอ้ยรู้ทุกคนนะ
กากบาทยุพุ่นบ่
เอามาต้องกู
จริงๆเขาก็เอาใหญ่ขึ้นก่อน
คนฝึกต้องไปรออยู่ค่ายผู้เดียวเนาะ
จริงๆเขาก็เอาใหญ่ขึ้นก่อน
ยายกระโบเยอะเนาะ
คือว่า ใกล้อยู่ใช่ไหมเขาก็เอาใหญ่ขึ้นก่อนแต่กากบาทก้นอยู่พุ่นนะไก่ ใกล้อ่ะ
ก็ใกล้กับคือกัน
ไอ้ไม่รู้ไม่รู้จักหนังสือต้องไปอยู่ตรงตรงป่าเด็ดอ่ะ แล้วใครกล่องอะไรเนี่ยมัวตัวนี่
ก็ใกล้เขาจะเอาไปอยู่
หนึ่งสองสามอะไรอะไรห้าแล้ว มันโยนมันมากขึ้นหมดเลย ปาด ปาดอีกบ่ เอาไปพูดอีกบ่ ไปดิสองสามสี่หนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสาม หกหนึ่งสอง
สี่สามสามโอเคครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ก็ห้าดิโบเท่าไหร่
โบใจ
โบไม่อยู่อย่างนี้เหนื่อย
โบเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเวรบ้างเฮ้ย เปลี่ยนเปลี่ยน โอ้ ตายพอดีว่าแบบนี้
เฮ้ยอย่ารังแกผู้เฒ่าสิ
ว่าว่าเขายืนยิ้มเบิ่งข้างใส่ก่อนว่าเบิ่ง ดูเนี่ย อีกคนนึงไงเนี่ย
ทำไมวันนี้เราครึกครื้นกันเลย
ต้มเด็กกับบ่ขึ้นมาซอยหมู่เด้
เปลี่ยนมุมมอขันมันไก่ขันมันไก่เปลี่ยนมุมมันไก่ข้างข้างพี่
เจ๊เจ๊ไม่ได้เจ๊ค่าคนเดียวเพื่อน
เท่าแก่
เฮ้ยมาแล้ว
ไปช่วยเพื่อน
มาแล้วไม่ใช่เหรอ
แกแต่แกไม่ยืนนี่
อ๋อแกคนนึง
คาดคาดตรงนี้แปลว่าเขาไม่ใช่คน
มารับเพื่อนเลย
ไม่ใช่คน
มาคุณเหนื่อยเลยวะ เฮ้ยมึงจะไปฆ่ามันไหม
นี่มันก็ทำได้นี่หว่า ปาดมีแค่นี้
ใช่ค่ะ ทำดีเนาะ ทำดีนะปานมีนิดเดียว
ถือว่าดี
คนรับบอกอะไร
อืม
ยังไม่ทันเลยไหมไม่ทันเลย
เดี๋ยวผมขออีกเที่ยวตัวนี้เป็นครู
เอาทิ้งไว้ด้วยจะถือไม้
ก็แกรถท็อปจะออกยังไงนะไม่รู้
ก็ต้องเยอะไร
มาอย่างนี้
เดี๋ยวโอ๊ตโอ๊ตใครอยู่ถ่ายปะปล่อยปล่อยปล่อยตรงนี้ก็
เอาเชือกเส้นไหน